อีกแล้วนะครับกับเข้าคันนี้นะครับรถของเสี่ยเบียร์สวนน้ำชัยยารถแข่งรถแข่งรถแข่ง
บอกให้มึงตั้งสติ ให้มึงคิดดีๆก่อน
รถแข่งเพิ่งสไลด์ไปขับคันนี้มาอีกแล้วครับคันนี้เนี่ย อย่างที่เคยทำคลิปไปแล้วเชลกีคันนี้เนี่ย restore ไปทั้งคันแล้วก็ บีบอะไรอ่ะมาเก็บความหล่อเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ทำเป็นสายแคมปิ้งแบบเต็มตัวนะครับอันนี้นะครับก็ เป็นเต็นท์ไม่ใช่เป็นเต็นท์
ขอโทษ
อย่ามีครั้งที่
ถ้ามีครั้งที่สองล่ะ
ครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
เป็นเต็นท์นะครับเป็น rooftop เป็น ursa พันสาม rooftop เต็นท์มิติของเขาเนี่ย dimension กับน้ำหนักของเขาเนี่ยถ้าอยู่ในแพ็กเกจเขาเนี่ยแพ็กเกจที่เป็นลักษณะที่เป็นหลังแข็งอะครับเมตรหกคูณเมตรเมตรสองสูงประมาณสามร้อยเซนในส่วนของเวลาเปิดแล้วเนี่ยยาวประมาณสองเมตรสูงประมาณเมตรหกประมาณนี้นะครับน้ำหนักของเขาเนี่ยเจ็ดสิบสามกิโลถามว่าตัวนี้เนี่ยมีเต็นท์เนี่ยในลักษณะนี้เนี่ยค่อนข้างใหญ่มีหน้าต่างชมดาวบนท้องฟ้าด้วยมีกระเป๋าเก็บของภายในเจ้าเต็นท์ตัวนี้เนี่ยรับน้ำหนักได้สูงสุดถึงสามร้อยกิโลกรัมแล้วก็ในส่วนของฝาปิดเนี่ยเป็นเคสแข็งสีดำเงานะครับพร้อมป้องกันรังสี ยู วี นะครับและมีโช้คด้วยตัวตัวฝาปิดเนี่ยมีเป็นมีเป็นโช้คด้วยนะไว้ผ่อนแรงเวลากางแล้วก็เวลาเก็บมีหนึ่งประตูสองหน้าต่างมีตาข่ายกันแมลงแล้วก็มีกระเป๋าใส่รองเท้าด้วยนะครับที่นอนแบบ king size หนาหกสิบมิลนะครับผ้าตาข่ายอีกสิบมิลบันไดอลูมิเนียมยืดหดได้นะครับการออกแบบเต็นท์หลังคากระทัดรัดเหมาะสำหรับรถทุกรุ่นน้ำหนักเจ็ดสิบสามกิโลกางง่ายเก็บง่ายติดตั้งง่ายนะครับประมาณนี้นะครับก็ IRONMAN พันสามตัวนี้ครบๆเลยเดี๋ยวพาไปดูกันใกล้ๆกันเดี๋ยวให้ดูกันว่าไอ้คนปกติแบบผมเนี่ยขึ้นได้หรือเปล่า ไอ้ ผมไม่ปกตินะแต่บันไดมันเริ่มไม่ปกติแล้ว ก็ประมาณนี้ครับเต็นท์พันสาม rooftop ของ IRONMAN ก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเอ่อในส่วนของเรื่อง awning ด้วยนะครับ มันจะไปยากอะไรทำคนเดียวเนี่ย ทำทำไมกันนะสามสี่คน นี่ คลิปนี้ไม่ขายขำเว้ย เปิดใหม่ยังวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันจะไปยากอะไรทำคนเดียวเนี่ย นี่ล็อกล็อกเรียบร้อย มันต้องมีขาข้างด้วย ว่าต้องจับจับจับไอ้นี่ไว้ก่อนมันจะไปยากอะไรทำคนเดียว อ่า นั่นแหละ อันนี้ค่อนข้างกางง่ายนะแต่ว่ายังไงมันก็ต้องมีสองคนอยู่ดีแหละมันจะไปยากอะไรทำคนเดียว รู้ไหมคนอะไรสบายชิบหาย คนจ่ายตังค์ น่าอยู่ตรงนั้นแหละคนจ่ายตังค์เนี่ย พี่กางง่ายอ่ะรุ่นนี้
ฮะ
พี่ทำคนเดียวก็ได้นี่
ได้
แต่เดี๋ยวพี่เก็บคนเดียวนะ
โอ้ย
เดี๋ยวผมนั่งดู
วันนี้พี่ไม่มีแรงพี่หิวข้าวตอนนี้คิดอะไรไม่ออกแล้วต้องรอข้าวอย่างเดียวแล้ว
อ๋อ ชิบหายลืม
ต้องสั่งข้าวแล้วยังไม่รู้
ลืมซื้อข้าว
กลัววางไม่ทันติดบันได
ลืมซื้อข้าวให้พี่เบียร์ใครบอกให้บัวลอยขี่ไปซื้อข้าวเลยนะ
กลัววางไม่ทันติดบันได
ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปซื้อข้าวให้พี่เบียร์ก่อนนะครับอ่ามีในส่วนของเรื่อง awning ด้วยตัวนี้ก็เป็น awning IRONMAN นะครับเมตรห้าคูณสองเมตรนะครับประมาณนี้เราก็จะมีในส่วนของเรื่องไฟ แอล อี ดี มีตัวดอกแสงให้ด้วยนะครับตัวนี้จุดกับที่จุดบุหรี่ในรถหรือว่าเป็น ยู เอส บี ก็ได้หรือว่าจะเป็น power bank ก็ได้นะครับคันนี้ก็เก็บมารอบคันแล้ว restore มาทุกจุดแล้วเตรียมพร้อมออกเที่ยวได้ฝากติดตามสำหรับเจ้าคันนี้ไว้ด้วยเดี๋ยวไปเที่ยวไหนเดี๋ยวจะเอามาเอารูปสวยๆเนี่ยมาลงเพจให้ดูกันขอบคุณครับผม